สวัสดีค่ะ สวัสดีวันหยุดนะคะ วันนี้มุ่ยก็มีสาระความรู้ดีๆมาฝากสำหรับคนที่หางานจากการเขียนบทความเอ่อ to to trueid intrend นะคะ คือมันจะมีการอัปเดตสาม สาม สามครั้ง คือเมื่อแต่ก่อนเมื่อยังไม่รู้ แล้วทีนี้พอเข้าไปเริ่มเขียนค่ะ เมื่อเข้าไปเริ่มเขียนมันก็ได้ตังค์ แต่ว่าคลิปที่มุ้ยไปดูคือมันเป็นมันเป็นคลิปตั้งแต่ปีที่แล้ว แล้วเขายังไม่มีการอัปเดตใหม่ เขาบอกว่าบทความแรกจะได้สามร้อยบทความที่สองสามจะได้บทความละร้อย มันไม่ใช่ มันบ่แม่นแล้วก็มีการอัปเดตอีกเทื่อนึง ก็คือถ้ามียอดวิวคนเข้าไปอ่านห้าร้อยคนถึงจะได้หนึ่งร้อยบาท ก็มีคนเลิกเขียนไปเลิกเขียนไปหลายคน แต่เขาเปลี่ยนใหม่อีกแล้ว เดี๋ยวมุ้ยจะเอาให้เบิ่ง เนี่ยค่ะ เดี๋ยวมุ้ยจะเอาให้ดูละเขาเปลี่ยนใหม่แล้วก็คือ อ่าคือเงินมันจะขึ้นตามยอดวิวคนดูสมมติว่า เราโพสต์ลงไป เออเราเข้าไปสมัครเป็น เราเข้าไปสมัครเป็นนักเขียนของ trueid intrend สมัครยังไงเข้าไปดูใน เอ่อ ใน Google นะคะ หาหา หา search เบิงหละวิธีสมัครมันจะมีบอกแล้วก็วิธีรับเงิน แต่ว่าอันนี้มุ้ยเอามาอัปเดตที่ว่า โพสต์แล้วผ่านแล้วมุ้ยลองเขียนเบิงแล้วก็ผ่านประมาณหาเรื่อง ผ่านแต่เงินมันจะขึ้น มันจะตัดทุกๆวันศุกร์สมมุติว่าในรอบของมุ้ยก็คือวันที่สองถึงวันที่เก้าพอตัดปุ๊บได้เท่าไหร่ เงินมันก็จะเข้า True True Money Wallet ของเราที่เข้าเชื่อมกับเบอร์นี่แหละค่ะ ฮะละ เงินมันจะเข้า เดี๋ยวตามโพสต์วิดีโอต่อไป <laughs> โพสต์ มุยเจียนเอาให้เบิ่งเลยค่ะ เงินมันจะเข้าสมมติว่ามีคนมีคนมาเบิ่งหนึ่งคนหนึ่งคน เงินมันจะเข้า ศูนย์จุดศูนย์หก บาท สองคนก็ ศูนย์จุดหนึ่งสอง ไปเรื่อยๆจ้ะไปเรื่อยๆค่ะละมันก็สิได้พูละหนึ่งบาทสองบาทยิ่งเราเขียนมากเท่าไหร่ก็จะได้ ก็จะได้เยอะมากเท่านั้นนะคะ เรื่องการเขียนกะแล้วแต่ เขาเรียกว่าการคนที่อ่านหนังสือเยอะๆค่ะละค่ะ คนที่อ่านหนังสือหลายๆ มันจะมีความคิดในสมองหลาย อันนั้นก็คือมันก็คือว่าเขาได้เปรียบ ส่วนคนที่เขียนไม่เป็นกะลองมองสิ่งต่างๆรอบตัว อันไหนเรื่องที่เป็นตาเขียน วิธีเขียนกะไปศึกษาใน Google มันมีวิธีเขียนหรือว่าถ้าใครอยากจะ เขียนเป็นกะ ก็ติดต่อมาได้ <laughs> มีเคล็ดลับเขียนให้กันนะจ๊ะค่ะ วันนี้ก็มา มาแชร์ ประสบการณ์ให้ฟัง ส่ำนี้ละจ้าบ่ทันได้มีหยังเนาะหากแต่ว่าผู้ใดสนใจแบบช่วงนี้เป็นช่วงอ่าอหย่างล่ะโรคระบาด งานก็บ่ใครมีอูไผอยู่บ้าน เฉยๆ ก็คืออยากหารายได้ก็ลองเข้าไปเบิ่งนะคะ trueid intrend เออหาละค่ะ เข้าไปเบิ่งในเว็บไซต์ของเขา เดี๋ยวไอ้ถ้าเบิ่งเดี๋ยวมุ่ยสิเอาตัวอย่างมาให้เบิ่งเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ก่อนจบคลิปนี่แหละค่ะ สำหรับวันนี้ก็ ลาลากันไปก่อน มาแค่นี้นะคะ มามาอัปเดต ทำวิดีโอทิ้งไว้เนี่ยค่ะ ถ้าผู้ใดเขามาพ้อกะ มาเบิ่งคือเขาอัปเดตใหม่แล้ว เขียนได้เงินตามยอดวิวคนดู ไม่ใช่ได้บทความละร้อยเหมือนเดิม แล้วกะบ่แม่นได้ห้าร้อยคนเบิ่งค่อยสิได้หนึ่งร้อยกะบ่แม่นก็คือได้ตามยอดวิว ยอดวิวคนดู คนดูหนึ่งคนได้ ศูนย์จุดศูนย์หก บาท คนคนดูสองคนก็ได้ ศูนย์จุดหนึ่งสอง ไปเรื่อยๆ เออสิบคนกับคูณเอา สิบคูณศูนย์จุดศูนย์หก มันได้เท่าใดประมาณนี้แหละค่ะ ลาก่อนก่อนนะคะ บ๊ายบาย ก็จะได้ตังประมาณนี้นะคะ อันนี้คือ อันนี้คือมีคนดูยอดวิวสี่คน ก็จะได้ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งเก้า คิดเป็นบาท ศูนย์จุดหนึ่งเก้า บาท ศูนย์จุดสามสองห้า ยอดเงินก็จะขึ้นเรื่อยๆ อัปเดตตรงนี้นะคะ จะบอกว่าวันที่สองถึงวันที่เก้า แล้วก็พอถึงวันที่เก้าได้เท่าไหร่ เงินก็จะโอนเข้าใน True Money Wallet อันนี้ก็คือที่โพสต์ลงไป ข้างบนคือไม่ผ่านนะคะ อันนี้ข้างล่างคือผ่าน ถ้าผ่านแล้วเขาจะบอกโพสต์แล้ว โพสต์แล้วประมาณนี้นะคะ อันนี้คือการอัปเดต จะไม่ได้บทความละร้อย เหมือนแต่ก่อน